สวัสดีค่ะ วันนี้นี้จะพาชมห้องตัวอย่างโครงการ QUINTARA PHUME สุขุมวิท 39 ห้องตัวอย่างนะคะจะเป็นห้องขนาด 30 ตารางเมตร ในรูปแบบ 1 ห้องนอนค่ะ เริ่มต้นในส่วนของประตูทางเข้าห้องกันก่อนเลยนะคะ โดยทางโครงการจะจัดเป็นประตูระบบ digital door lock ค่ะ รูปแบบการทำงานนะคะ จะสามารถใช้ได้ถึง 5 ระบบด้วยกันค่ะ ทั้งในส่วนของ Finger Scan การกด Password การเปิดปิดผ่านระบบแอปพลิเคชันในมือถือ หรือการใช้กุญแจนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถเปิดปิดผ่านบัตร Rabbit หรือบัตร MRT Card ได้ด้วยค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะพบกับ Welcome Light ค่ะ ตรงนี้นะคะรองรับไว้ให้สำหรับลูกบ้านที่บางทีเราถือของหนักมานะคะ เมื่อเปิดประตูเข้ามาเนี่ยไฟก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยละค่ะ เข้ามาในส่วนของฟังก์ชันการทำงานของห้องนะคะ โดยทางโครงการจะแบ่งฟังก์ชันการใช้งานของห้องอย่างเป็นสัดส่วนนะคะ ทั้งในส่วนของห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวค่ะ โดยห้องนั่งเล่นที่ได้นะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ และก็เป็นห้องหน้ากว้างนะคะ ระยะดูทีวีค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถดูทีวีได้ 2-3 คนโดยที่รู้สึกไม่อึดอัดเลยละค่ะ Floor to ceiling ของโครงการนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 2.6 เมตร ซึ่งทำให้ห้องนะคะ ดูโล่งแล้วก็โปร่งค่ะ เข้ามาในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะมีในส่วนของประตูสไลด์ 3 ตอนแบบนี้นะคะ เพื่อกั้นความเป็นส่วนตัวระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นค่ะ เข้ามาในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ ที่จะสามารถเก็บของแล้วก็เสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลยละค่ะ โดยที่จะมีกระจกสีชาทองเต็มบานแบบนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของเตียงนอนนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งความพิเศษของเตียงนอนนะคะ เมื่อเท้าสัมผัสพื้นเนี่ยก็จะมี sensor light นะคะ ออกมาจากบริเวณใต้เตียงด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ทางโครงการยังจัดในส่วนของ Smart Shelf นะคะ จะเป็นชั้นวางของบริเวณหัวเตียงนะคะ ที่สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือผ่านสาย USB ได้ค่ะ มาถึงในโซนของห้องครัวกันบ้างนะคะ ห้องครัวของทางโครงการนะคะ ให้ก็จะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ ที่ติดกับระเบียง โดยชุดเคาน์เตอร์ครัวที่โครงการจัดให้นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานทั้งในส่วนของพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์ครัวทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ โดยลิ้นชักทั้งหมดนะคะ จะเป็นลิ้นชักระบบ Soft Close ค่ะ รวมไปถึงตัวกระจก Backsplash สีชาทองตัวนี้ด้วยนะคะ ก็เพื่อให้ง่ายต่อการเช็ดล้างทำความสะอาดค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของอ่างล้างจาน เตาไฟฟ้าและเครื่องดูดควันจะได้เป็นยี่ห้อ Mex ซึ่งจะเป็นเครื่องดูดควันระบบดูดออกด้านนอกค่ะ ในส่วนของระเบียงนะคะ ทางโครงการค่ะได้จัดเตรียมพื้นที่สำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้าไว้อยู่บริเวณด้านนอกนะคะ และในส่วนของห้องที่เป็น Garden Access ค่ะ ประตูระเบียงนะคะ จะสามารถเปิดออกไปยังสวนด้านนอกได้ด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ทางโครงการนะคะได้จัดเตรียมในส่วนของฉากกั้นอาบน้ำที่จะแยกโซนแห้งและโซนเปียกนะคะ โดยในส่วนของ shower นี้นะคะ ก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างค่ะ อาบน้ำได้โดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ และก็ยังมีในส่วนของช่องจัดเก็บอุปกรณ์อาบน้ำนะคะ ที่ทางโครงการจัดเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ ในส่วนของโซนแห้งนะคะ ก็จะมีในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ สุขภัณฑ์ที่ได้นะคะ ก็รวมถึงอ่างล้างมือนี้นะคะ จะเป็นสุขภัณฑ์ยี่ห้อฮาฟาเล่ค่ะ รวมถึงกระจกเงาด้วยค่ะ ซึ่งทางโครงการของเรานะคะ จะขายเป็นรูปแบบของ fully fitted ค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้เป็นแบบ fully furnished เหมือนอย่างห้องตัวอย่างนี้นะคะ ทางโครงการก็มีในส่วนของ Furniture Package ไว้รองรับด้วยละค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทุกยูนิตของโครงการยังเป็นระบบ Home Automation ที่จะรองรับการเปิดปิดแอร์ เปิดปิดไฟ เปิดปิดทีวี ผ่านทางมือถือระบบแอปพลิเคชันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้องตัวอย่างขนาด 1 ห้องนอน 30 ตารางเมตรสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่าง ก็เรียนเชิญเข้ามาที่สำนักงานขายโครงการ QUINTARA PHUME SUKHUMVIT 39 ค่ะ สำหรับวันนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ